หมอคะ รูปทรงปากสำคัญยังไงเหรอคะ
รูปทรงปากเป็นองค์ประกอบที่สามในการพิจารณาปากนะครับ รูปทรงปากที่ดีในผู้ชายควรจะเป็นปากบนปากล่างหนาเท่าๆกัน เพราะว่ามันมีลักษณะของการให้ในผู้ชายเนี่ยจะมีลักษณะของการให้ ปากหนาเป็นผู้ให้ ปากบางเป็นผู้รับ ในขณะที่ของผู้หญิงรูปทรงปากที่เหมาะสมคือบนบางล่างหนาครับผม จะมีลักษณะค่อนข้างเป็นผู้รับมากกว่าผู้ชายสักเล็กน้อย อัตราส่วนที่เหมาะสมคือบนหนึ่งล่าง หนึ่งจุดหก เป็นตัวเลขที่สวยงาม นี่คือลักษณะของปากที่เหมาะสมในชายและหญิง ปากกระจับดีที่สุดรองลงมาปากสายฝอครับผม คราวนี้บางคนไปตัดริมฝีปากมา ถ้าหากตัดแล้วเวลาปิดปากตัดค่อนข้างเยอะและเห็นฟันกระต่าย อย่างนี้ถือว่าดีไหมครับ มันอยู่ที่ว่าเห็นฟันแล้วฟันสวยเป็นระเบียบ แปลว่าเป็นเขื่อนเก็บเงิน เก็บเงินอยู่ครับ แต่ถ้าเห็นฟันหลอ ฟันหัก ฟันบิด อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขื่อนเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ครับ ไม่ดีครับผม
ครับผม